แล้วพวกพี่เป็นใครทำไมต้องมายุ่งกับผมด้วย พวกพี่รู้ไหมที่แม่ผมเป็นแบบเนี้ยผมต้องอายคนอื่นเขาแค่ไหน แล้วนี่แม่ขับรถอะไรมารับผมเนี่ย รถเก่าๆแบบนี้ผมไม่อยากนั่งหรอกนะแม่
ทำไมนายต้องทำตัวแบบนั้น และพูดไม่ดีกับแม่ด้วย พูดดีๆก็ได้
นัท แม่อยู่นี่ลูก แม่มารับ
นี่แม่จะมารับผมทำไม แล้วนี่แม่ขับรถอะไรมารับผมเนี่ย รถเก่าๆแบบนี้ผมไม่อยากนั่งหรอกนะแม่ ดูแม่คนอื่นสิเขาขับรถยนต์มารับผม แม่รู้ไหมว่าผมอายเพื่อนแค่ไหน แม่เอาเงินมาให้ผมผมจะนั่งแก๊ปกลับบ้าน
แต่แม่
เร็วๆ เอามาให้หมดเลย แล้วแม่ก็กลับไปได้ละ กลับไปสิ
อ๋อ
กลับไป
จ้ะ นัท แล้วรีบกลับบ้านนะลูก
นิสัยไม่ดีเลย
บวกดิวะโอ้ บวกดิครับบวกดิครับก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ
แก ใช่น้องคนที่ด่าแม่วันนั้นหรือเปล่า
มาดิครับ
เอาไงดี
มาดิมึงก็มาดิ บวกดีบวกดี โหเพื่อน โอ้แพ้เลย
น้องชาย เมื่อกี้พวกเราสามคน เห็นน้องชายพูดไม่ดีกับแม่ ทำไมนายต้องทำตัวแบบนั้น และพูดไม่ดีกับแม่ด้วย พูดดีๆก็ได้ แม่คือผู้มีพระคุณ เขาคอยสั่งสอนเราให้เราเป็นคนดี แต่นายทำตัวแบบนั้น แม่เขาคงเสียใจมากแน่ๆ ถ้าไม่มีแม่คอยเป็นห่วง ไปรับไปส่งนายไปโรงเรียน แล้วใครล่ะ จะคอยเป็นห่วงเรา
แล้วพวกพี่เป็นใครทำไมต้องมายุ่งกับผมด้วย พวกพี่รู้ไหมที่แม่ผมเป็นแบบเนี้ยผมต้องอายคนอื่นเขาแค่ไหน
ทำไมต้องอายด้วย คนเราเลือกเกิดไม่ได้หรอกนะ และไม่มีพ่อแม่คนไหน เขาไม่อยากให้ลูกตัวเองสุขสบายหรอก ถ้านายโตขึ้นมาแล้วไม่มีงานดีๆทำหาเงินดูแลแม่ไม่ได้ นั่นแหละถึงจะอายคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นนายต้องเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะ
ความรักที่พ่อแม่มีให้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ แม้กระทั่งชีวิตเขาก็ให้เราได้
แม่ของนาย พี่เห็นแกทุกวัน นายอยากรู้ไหม ว่าตอนนี้แกทำอะไร ในตอนที่นายมานั่งมีความสุขอยู่ตรงนี้ ป่ะขึ้นรถไปกับพี่ เดี๋ยวพี่จะพานายไปดู ว่าตอนนี้แม่ของนายกำลังทำอะไรอยู่
ไม้พาน้องไปนะพวกฉันกลับก่อน
ไปเก็บของ กระเป๋า นายเห็นหรือยัง ว่าแม่ของนาย เขาทำเพื่อนายขนาดไหน ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหน จะลำบากยังไง แต่เขาก็ตั้งใจทำเพื่อลูกคนเดียวของเขา ป้าครับ ทำไมเย็นป่านนี้แล้วป้ายังไม่กลับครับ แล้วป้ามานั่งกินตรงนี้ทำไมครับ ขนมปังแค่นี้ป้าจะอิ่มเหรอครับ
ป้าก็แค่กินให้หายหิวน่ะ คือ ลุงเขาจากป้าไปเร็ว ป้าแก่แล้ว ทำงานอะไรก็คงไม่ได้ ป้าต้องเลี้ยงลูกชาย ป้าก็เลย ต้องมาเก็บของเก่าขาย เอาไว้ส่งให้ลูกป้าเรียนน่ะ
ป้าครับ ป้าไม่ต้องกินแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาป้าไปกินข้าวนะครับ
ไม่ได้หรอก ใกล้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวป้าจะต้องรีบกลับ ป้าต้องรีบกลับไปทำกับข้าวให้ลูกป้ากิน
ครับป้า
แม่ครับ
นัด
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจอีกแล้ว
นัด ไม่เป็นไรลูก
ผมขอโทษ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น
ผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกนะ